จาก หลังวิหารด้านทิศเหนือ มาชมมาดูแม่น้ำแม่น้ำวังด้านทิศเหนือก็น้ำก็ ไหลแรงไหลเชี่ยว น้ำสูงขึ้นมากเลย ถนนเส้นนี้จากเดิมครั้งที่แล้ว ชาวบ้านยังเข้าไปเก็บ ข้าวโพดกันได้โดยใช้รถไถเข้าไป แต่ตอนนี้ไม่สามารถเข้าได้แล้ว เมื่อครั้งที่แล้วพระสยันก็เดินไปทางนี้เหมือนกันเดินไปทางนู้นออกไปหมู่บ้านได้ ไปบิณฑบาตก็เดินไปเส้นนี้ได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถเดินไปได้แล้ว น้ำสูง สูงเป็น ประมาณถึงพึ่งเอวได้นะจากตรงนี้ไปนะ ครั้งที่แล้วประมาณครึ่งขา ครึ่งเข่า ตอนนี้ก็สูงถึงเอว ก็ไม่สามารถเดิน บนถนนเส้นนี้ได้ ถนนเส้นนี้ก็คงจะ อีกนานกว่าจะได้ใช้ประโยชน์ได้ ต้องใช้เส้นทางอื่นโดยอ้อมไปอีกทางหนึ่งก็ ใช้ระยะเวลานานพอสมควร ระยะทางก็ไกลกว่าเดิม จากตรงนี้ผ่านไปนี่ก็ประมาณสักสองกิโล ถ้าอ้อมไปก็ใช้เวลาอีกประมาณอีกสองกิโลเป็นสี่กิโลเมตรครับ ก็ เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติฝนตกน้ำก็ต้องมาเป็นธรรมดา มามากมาน้อยขึ้นอยู่กับ แต่ละปีครับ ปีนี้มาปีนี้มาเยอะมามากก็ ก็ทำก็มามากก็ตามมาก ความเสียหายก็ขึ้นอยู่กับน้ำมากน้ำน้อยครับ ก็มีทั้งคุณและโทษ ธรรมชาติมากน้อยต่างกันไปแต่ละปีครับ ครับผ่านมาทางนี้ก็เป็น ถนนอีกเส้นหนึ่งที่จะไป ทะลุยังหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง จากวัดโป่งชัยไปทะลุยังบ้านห้องลี่ และเข้าตัวอำเภอแจ้ห่มได้ แต่ตอนนี้ถูกน้ำท่วมไปหมดแล้วไม่สามารถเดิน ไม่สามารถ สัญจรได้ และสวนพืชเกษตรของชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมไป เป็นบริเวณกว้างเลยครับ บริเวณกว้างเลยทางนี้ ครับที่มองที่มองเห็นด้านในโน้นนะครับเป็นภูเขาโน้นเป็น ภูเขาดอยดอยปู่ยักษ์หรือว่าวัดเฉลิมพระเกียรติ ตัวอำเภอแจ้ห่ม และที่น้ำกำลังล้นมานั่นคือเป็นตลิ่งของแม่น้ำวัง กำลังไหลล้นขึ้นมาจาก ตลิ่งเข้ามายังสวนพืชไร่ของเกษตร เป็นสวนข้าวโพดครับ จะเห็นน้ำไหลมา ล้นมาอย่างแรงเนื่องจากเขื่อนได้ระบายน้ำออกมาครับ เส้นทางตอนนี้ก็ไม่สามารถสัญจรไปได้ ชาวบ้านก็ต้อง สุรกรรมช้ำชอกไปครับข้าวโพดก็เสียหายไปก็มีแต่ที่เก็บทันก็มี ที่เก็บไม่ทันก็จมน้ำไปแล้วครับ ครับตอนนี้หลวงปู่กับ พระสายันก็เดินมา สำรวจเส้นทาง เพราะว่าน้ำกำลังขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆครับก็มาสำรวจเส้นทางก่อนว่า เราจะต้องเตรียมตัวเฝ้าระวัง อะไรอย่างไรบ้าง แต่ถ้าน้ำสูงขึ้นกว่านี้ เราก็ต้อง เตรียมตัวระวังเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ฝนก็ยังมีทีท่าว่าจะตกลงมาอีก ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลย คือตกเป็นระยะระยะถึงแม้ว่าไม่ตกตรงนี้แต่เขาไปตกทางที่เหนือเขื่อน ก็ทำให้น้ำในเขื่อนเยอะขึ้น เขาเขื่อนก็ต้องปล่อยน้ำมาอยู่ดีเราก็ต้องได้รับผลกระทบเหมือนกันครับก็ รอเฝ้าติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ ด้านนี้สวนพริกสวนมะเขือ ทางนู้นเป็นกระเจี๊ยบเขียวข้างในนู้นสวนกล้วยก็ได้รับผลกระทบ เหมือนกัน มาอีกด้านหนึ่งก็เป็นท้องทุ่งนา ทุ่งนาก็จะเป็น อันนี้เป็นนาที่พื้น ใช้น้ำจากลำเหมือง ของ เขื่อนกิ่วคอหมามา ทางโน้นเห็นยอดดอยไกลๆนู้นนะครับ นั่นคือดอยฟ้างาม ดอยฟ้างามตอนนี้ฝนตกลงมาอีกแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก ไปถึงอำเภอตำบลเมืองไม้อำเภอเจ๊ห่ม น้ำป่าไหลหลากลงมา ซึ่งมีฝายหรือไม่ใช่ฝายเป็นอ่างเก็บน้ำชื่ออ่างเก็บน้ำแม่ตา แม่ตาก็เป็นเขื่อนดินที่เฝ้าระวังอยู่ว่า จะมีความคงทนแค่ไหน ทำให้น้ำ ปล่อยระบายน้ำมาท่วม ชุมชนตลอดเส้นทางตั้งแต่บ้านนาไม้บ้านนางาม บ้านไผ่ไผ่แพะไผ่ปงลงลงมาถึงแม่น้ำวัง ก็ได้รับผลกระทบ น้ำสูงมาก จนท่วมบ้านเรือนท่วมโรงเรียน ครับตอนนี้ที่ตรงนี้ก็ยัง มาถึงด้านวัดโป่งชัยนี่ก็ยังพอ พอมีพื้นที่ที่ น้ำท่วมไม่ถึงอยู่ ก็ยังยังปลอดภัยอยู่ ก็ตอนนี้ก็เฝ้าระวังดูอยู่ว่าจะสูงขึ้นอีกสักเท่าไหร่ ถนนที่สัญจรไปมาก็จะถูกน้ำท่วมเป็น เป็นช่วงๆ เมื่อกี้สักครู่นี้ก็ยังพอเดินได้อยู่ เดินข้ามได้ แต่ไปข้างหน้านี้ จะมีทางแยกอีกทางหนึ่ง ตรงนี้น้ำท่วมสูง ครับตรงนี้น้ำท่วมสูงไม่สามารถเดิน และใช้รถ ข้ามได้ ชาวบ้านก็ต้องจอดรถไว้บนถนน แล้วก็เข้าไป ยัง พื้นที่ การเกษตรด้านในนู้น ครับบริเวณนี้น้ำสูงมาก อันนี้สูงน่าจะถึงเอวนะก็ไม่สามารถเดินข้ามไปได้ครับ อาจารย์เหมียวหลวงปู่ไปเดินสำรวจน้ำมาแล้วนะครับ มารายงานให้กับพวกเรา อย่ามานอนหลับอยู่นะ นอนหลับพักผ่อนเอาแรงได้แต่ถ้า มีฝนมา น้ำมาเยอะๆเราต้องใช้พละกำลังวิ่งกระโดดขึ้นที่สูงเลยนะครับ นะคะรู้ไหมคะรู้ไหมคะ แม่นารายณ์สอนลูกด้วยนะคะ สอนลูกด้วยนะคะให้วิ่ง วิ่ง ขึ้นปีนเลยขึ้นที่สูงเลยขึ้นที่สูง ขึ้นหลังคาก็ได้นะขึ้นศาลาก่อนอันดับแรก อันดับแรกขึ้นศาลาก่อน ศาลา สูงอยู่ น้ำท่วมไม่ถึงเนาะ ครับสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็นำภาพ สถานการณ์น้ำโดยรอบพุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ รับทราบ ถึงสถานการณ์ครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ปลอดภัยเฝ้าระวังอยู่ เราก็อยู่ด้วยความไม่ประมาทครับ ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าเราอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้ แต่พุทธภาษิตตรัสไว้ว่า อัปปมาโทมัจจุโนปะทัง ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ดังนั้นทุกคนทุกท่านจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้เท่าทันสถานการณ์ รอบรู้ รู้รอบ มีสติ มีสติระลึกได้อยู่เสมอ มีสติและสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว เราต้องรู้รอบรู้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ว่ามีอะไรที่ต้องรู้ ต้องเตรียม ต้องเฝ้าระวัง ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง